ก็เดี๋ยวผมจะใส่ highlight ไปด้วยนะครับ ผมไปเล่นนอกรอบมาบ้าง แล้วก็มีของน้องบ้างนะครับ มารวมๆกันนะ เพราะว่าตอนทำคลิปแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ มันทั้งไม่มีคนบวกนะครับ ก็ต้องเข้าใจผมหน่อยนะ ก็คือต้องไปเล่นนอกรอบเอานะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรับชม highlight กันเลยนะครับ
ใครโดนอ่ะ อย่าออกมาดิออกมาดิใครเอาใครตกข้างล่างอ่ะ ถอยมาถอยมาถอยมานกนกถอยมา ถอยมาถอยมาเฮ้ยเอาเอากระดูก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 แตกกระดูกแตก แตกหนึ่งพี่จะตายพี่จะตาย เก็บเก็บ พี่เอาสวน อ่ะผมว่าเหมือนกัน แตกหนึ่งแตกหนึ่งพันห้าแตก ไหนได้บวกไหม
ปีเก้าห้องตัวเดียว
เดี๋ยวตายนะเพื่อนเอาแตกสี่พันแตกเห็นไหม
อยากวัดเลยว่ะ จบๆเลยยัง จบไป นะครับตอนนี้กับเซิร์ฟประจำของเรานั่นเองก็คือเซิร์ฟ Retrospect นะครับ ตอนนี้ อี พี ที่เท่าไหร่ก็รู้นะ ก็ใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นใหม่เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยคล้ายๆเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนเซตนะ เป็นมีตั้งแต่เซตห้าสิบนะครับ เป็นถึงเซตพันนะในโปรโมชั่นหลักนะครับ แล้วก็ตัวละครเนี่ยมีสองตัวนะ มีตัวสามร้อยกับตัวห้าร้อย แล้วก็ highlight ของเราคือนี่เลย สามารถ เอ่อลงโน สี่พัน ได้นะครับของพวกนี้นะ เพราะมันไม่ใช่ สี่พัน มันคือ เอ เอส อาร์ อี เอ็กซ์ แล้วก็ Legendary นะครับ เรียงลำดับ ตามราคาเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ผมบอกเลยแนะนำใครที่งบเยอะๆเนี่ย สี่พัน เนี่ยถึกมากเลยนะ ต้องรอดูในคลิปผมนะ ผมรู้สึกว่ามันถึกเหมือนแรกๆที่ผมเล่นเลยนะครับ โอเค แล้วก็เอ่อกล่อง ห้าร้อย ก็คือเติม ห้าร้อย ได้หนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ เอ่อทุกๆโปรใหม่เนี่ย แอดมินจะมาประมูลนะครับ ก็ผมแนะนำให้ใครที่มีงบนะ สามารถประมูลต้นโปรได้เลยนะครับ มันจะถูกกว่าการเติมเองนะครับ โอเค ในส่วนของ เอ่อ อย่างสุดท้ายสำหรับการเติมนะ ก็ผมแนะนำเลยเบอร์นี้ โคตรแรง damage พันแปดร้อยห้าสิบ ก็คือต้องเติมสะสมนะครับ เป็น จี ซี นะ ก็ใช้ จี ซี ในการแลกก็คือหกล้านห้านะครับผม แต่ว่าตอนนี้เหมือนแอดมินจะ น่าจะปิดการขายไปแล้วนะครับผม ก็ใครที่กดได้ก็คือโชคดี ใครที่กดไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟาร์มรายละเอียดต่างๆ เซต craft ใหม่อะไรพวกนี้เดี๋ยวผมจะ เอ่อแปะๆให้ดูนะครับ ใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าจะยากหน่อยนะ จะอยู่ยากๆนิดนึง ก็สำหรับวอซีนะ ก็ผมแนะนำก็เพื่อเติมเติมเพื่อความสนุกนะครับผม โอเคประมาณนี้นะสำหรับเกมแนวนี้นะครับ วันนี้มานี้เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องให้ดูกันไปถ้ามาเปิดกล่องกันนะ ผมเปิดไปนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับสำหรับกล่องโปรโมชั่นนะ นี่นะก็จะได้ของประมาณนี้นะครับสำหรับ rate drop นะ โอเค ใครที่งบน้อยเนี่ยก็สามารถซื้อกล่องมาเปิดกันได้นะครับสำหรับกล่องเอ่อห้าสิบบาทนะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดในกล่อง highlight ก็คือกล่องห้าร้อยกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง คือทุกโปรที่เราเปิดก็ได้ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ สำหรับโปรนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า เออสำหรับเรื่องบัตรตัวละครนะครับ ก็ มีตัวละครก็จะเป็นบัตรให้เลยนะ ก็ย้ายง่ายอะไรง่ายหมดเลยนะครับ ใครที่ชอบนะ ก็สามารถย้ายไปในรหัสอื่นได้เหมือนกันไปะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห ปืน เอส เอส อาร์ damage แปดร้อย สงสัยรอบนี้ จะไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอเค อุ้ย ปืนสวยจัด แต่กด B ไม่ได้ว่ะ โอเคนะครับสำหรับการเปิดกล่องก็ประมาณนี้เนาะ เราไปรับชมคลิปกัน สำหรับเซิร์ฟนี้โหผมคิดถึงมากเลย ไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะครับ ประมาณเกือบอาทิตย์ <laughs> ก็เดี๋ยวเรามารีวิว สี่พัน ใหม่ให้ดูนะครับ ก็ปืนใหม่เนี่ยจะรัวกว่าปืนเก่านะครับผม แอดมินบอกมานะ มา มาดิ มาได้เปล่า มาดิ สวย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  โอ้ยยังไม่โดนเลย มาขอขอปรับตัวนิดนึงนะครับตอนนี้ ไปหนุ่มๆ อุ้ย อะไรแตกอะ สองพัน มาดิ ครับ โอ้ยเจ็บอยู่เนี่ย นี่กระเป๋าอะไรไม่รู้ มาดิ โอ้สองพันเมื่อกี้แตกไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ สวย เฮีย
กูอะไรบอกรักกูเฮียกูสั่งไม่ยิงใคร รักที่อะไรรักแบบเนี้ย
เฮ้ย ผมยังไม่สับปืนนะครับ เดี๋ยวจะดองขี้เอานะ เอ้ย แต่ว่า สี่พัน ใหม่เนี่ยผมว่าสำหรับผมเนี่ยถึกมากเลยนะครับ ผมว่าผมรอสับปืนเลยเดี๋ยวนะครับ
ช่วยดิช่วยดิ ช่วยดิช่วยดิ
เฮ้ยครับ มาดิ คุณเป็นนะ คุณเป็นนะ มาดิ
จะอยู่ทำไมล่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
อยู่ไหนอีกวะ โอ้ยควักสี่พันปุ๊บโดดเลย
มันจะแตกแล้ว
มามันจะไปเล่นได้ไงสี่พันสามตัวสี่ตัวไอ้เหี้ยเรา
มึงจะบ้า
เอาชิบหายแล้ว ผมว่าแล้วถ้าสับปืนนะยังไงแม่งก็ไม่เล่นว่ะ
ไม่ได้ยิง
เอา
มันร้องมันร้อง
<laughs> เป้ามันล็อกโอ้ยผมยิงไม่ค่อยโดนนะแม่งก็เลยมันลงเลยอะเสียดาย
เสียเวลา
ไปไปไปทุกคนไปต่อ
มิตี้
คือมันไม่บวกกันสักทีผมไม่เข้าใจ
ไอ้มันมันมันไม่ลงมันไม่ลงคลิปอ่ะมันโดนแบนไอ้วาย
มันมาแล้วเนี่ยมันมันหา
แต่พัน
ว้าวมันเพิ่มแตกแล้วว้าว
จบนะ
ไม่ไม่แอดมินแอดมินมันบอกว่าผมก็อยากจะเปลี่ยนเพราะเจ้าตัวไม่ยอมลงคลิป
เฮ้ย ไหนวะ
ต้องให้คนแตก
หมดแล้วเอ้า
เออก็แค่นั้นแหละมึงไม่ต้องไปเถียงมันแล้ว
ไหนวะ
มึงเด็กงอแงได้ของ
อะไรวะเนี่ย
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
นี่มันดราม่าอะไรกันนี่
ไปไปไอ้พุงไป
มันดราม่าอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยมันมันอยู่ตึกเล็กเว้ยอยู่ตึกเล็กเว้ย ตึกเล็กเว้ยตึกเล็กเว้ยตึกเล็กเว้ย
ตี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 
ไหนเก็บของก่อนนะครับอันนี้พันใหม่ได้พันใหม่เซตหนึ่งเว้ย
ขอขอคลิปได้
เอ้ารออะไรอะ ตึกเล็กเว้ยตึกเล็กเว้ย ไป โอ้โหเฮีย
ผมมีแต่คลิปดูดแม่ภูมินะครับ
โอ้ย ตึกเล็กเว้ยตึกเล็กเว้ย
ขึ้นให้หมดก่อนเดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดัน
มีครับมีครับมีครับมามาขอกู้หน่อยขอกู้หน่อยแต่ต้อง
จะรวบหรอจะรวบหรอ
มาก่อนมาก่อนให้
มาแล้วพี่
เฮ้ย เข้าพร้อมกันสวยสวยเข้าตรงนี้เลย
ไม่ขึ้นเลยให้ไม่ขึ้นเลยให้
กูพาขึ้นเลยกูพาขึ้นเลย กูพาขึ้นเลยผมเลือดผมยังไม่หมดเลยนะเอ้าตก
ขึ้นมาขึ้นมา
ใครจะมามันตัวคออะไรวะ
โอ้ยตกแล้ว เฮ้ยอย่าหนีดิบวกนัวๆดิบวกนัวๆดิจะหนีไหม ไหนขอดูดิ
เออใครมา
กูบวกหมดอะ ไหนวะกูยิงมั่วหมดอะเฮ้ยเหลือตัวนึง ฮันนิคิ
ตึกใหญ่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 ฟังกูตึกใหญ่ตึกใหญ่
สวย ไปดิไปตึกใหญ่ตามแม่งเลย ไม่ไหวแล้วนะ ครับ
ไอ้เหี้ยภูมิ
ไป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 ต่อเลยครับ เราไม่ไม่ skip แล้วผมเหนื่อยแล้วนะเกือบเซิร์ฟเนี้ยเมื่อก่อนมันเคยนัวกว่านี้นะ
ไอ้ภูมันไม่กล้าเป็นลงเล่น
เมื่อก่อนมันเคยนัวกว่านี้เยอะ ตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะตอนนี้มันไม่ใช่อ่ะผมเปิด เอฟ เจ็ด ดีกว่านะเพื่อให้แบบ
ขึ้นมาดิพี่ชาย
มา มันจะได้นัวหน่อยเว้ย เพื่อนๆกูไปไหน
คุณยิ้มที่สี่พันได้เหรอนะฝั่งนู้นนะ
เพื่อนๆกูไปไหน
ภูมิเชียร์
โอ้ยเพิ่งตัวได้อยู่
ภูมิเชียร์บันไดแดง
มาเว้ยเดี๋ยวพาขึ้นนะครับ เพื่อนขึ้นแล้ว อุ้ย เกือบขิดอยู่นะ โอ้โหไปหนึ่งนะ
เออเอาอยู่
ปิดห้องครับ ปิดที่เดียวกันอีกไอ้เหี้ยเอ้ย เอ้าเชี่ยนี่ใครอ่ะ
ไม่ตายหรอกโง่
เอ้ายิงดิ
โดนตีดอกเลยแม็กห้องนี้แม็กห้องนี้แม็ก
เอ้ากำลังนัวเลย
ระบบระบบจ้า
เฮ้ยมีใครมาปิดผม ปิดห้องแล้ว
แม็กหลบ
ไอ้เหี้ย อุ้ย ผมว่าต้องปิด เอฟ เจ็ด ว่ะไม่ไหวว่ะแหลกแหลกแหลกคอมกากกันมั้งตอนนี้ ไอ้เหี้ยสามศูนย์เจ็ดศูนย์กู แหลกจัด อยู่ไหนแล้ววะ โอ้โหอย่างนัว ผมบอกเลยถ้ามันเท่าเท่ากันหมดอะมันนะ ไหนไหนไหน
ควายพวกมึงไม่ช่วยกูสัตว์
<laughs>
กูเหลือหนึ่งไปสองรอบอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายวะ
ไอ้ได้เกือบตายอ่ะไอ้คานิกิอ่ะเอาจะเล่นต่อไหมยังไงยังไง
มาดิตึกเล็กพี่
มาเลยแคมป์เลยแคมป์เลย
แม่แม่
แคมป์เลยแคมป์เลย มามามาให้ดูมาต่อนะครับตอนนี้
หาคู่เซฟหาคู่เซฟ
ไป
กูไม่ได้โง่
นัวต่อนัวต่อ ไปเพื่อน ไม่เป็นไรนะครับไหวอยู่ เพื่อนต้องช่วยอะถึงจะไหว แต่ตอนนี้ไหวอยู่ ไปเพื่อน
เฮ้ยหน้าโซนใครมาถูกกูยัดแม่
ไปโอ้หนีอีกแล้วเอ้ยไปเว้ยวิ่งไล่วิ่งไล่ ขบวนการวิ่งไล่คน ไป ขบวนการวิ่งไล่สัตว์ป่า ไปเว้ย ขบวนการวิ่งไล่สัตว์ป่าเว้ย มาเพื่อน ไป โอ้แต่เซตสี่พันใหม่ถึกอยู่นะผมบอกให้ เอ้าหายไปแล้วไปไหนวะ
ใครแม่งไม่เล่นคนเดียว
โหลไอ้ทีเก้าครั้งแตก
อ้าวไปไหนแล้ววะ
เออนะคือละ ถามหาพ่อมึง
อ๋อเฮ้ยมันจะรวบดาดฟ้าอย่าขึ้นไปนะเพื่อน อ้าวตก โอ้ยไม่โดน ไป โอ้มันเล่นมันเล่นเชี่ยกันมากเลยผมไม่เข้าใจว่ะ
เยี่ยข้างบนเหมือนทัวร์จีนไหนก็เยอะ
โอ้โหแต่ตีเราเจ็ดคนก็เยอะอยู่นะ แต่ละคนก็ตึงๆเท่านั้นของใหญ่ เฮ้ยเพื่อนโดน เพื่อนโดนเพื่อนโดน เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้เพื่อนห้องนี้เพื่อนหนึ่งสองสาม เอ้าแตกหนึ่งอะไรแตกไม่รู้ แต่แตกไปแล้วหนึ่ง ไหนไปอยู่ไหนกันต่อ ไหนยิงตรงไหน กูจำได้ไอ้เหี้ยเนี่ยเซตชัวร์ ไอ้ที่นี่เซตชัวร์ ไหนไปไหนวะเฮ้ย โอ้กูไม่เอาละ ไปหาเพื่อนด้วย ไปไป ที่ไหนวะ ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง ไหนวะ อุ้ยยิงไม่โดนยิงงงไปหมดเลย ตอนนี้กูต้องเอาใครเฮ้ยฟังไหมอะ โอ้งงหมดตอนนี้ งงหมดตอนนี้ ไอ้เหี้ยของมันนัวเกิน สีพันใหม่สวยสวยสวย ไหนได้บวกไหม
เดียว
เดี๋ยวตายนะเพื่อนเอาแตกสี่พันแตกเห็นไหม บอกเลยผมทุกเม็ด ผมบอกเลยตอนแรกผมทุกเม็ดครับ โอ้โห เอา ตัวเองสิบกว่าตัว <laughs> เออ โอ้ยแตกสี่พันแตก <laughs> บอกเลยตอนแรกกับผมทุกเม็ดนะเพื่อนก็เลยยิงต่อนะครับแล้วก็เสริมเรียบร้อยแต่เขาคนนี้เขากล้าวัดสุดแล้วนะจากที่ผมดูนะ เพราะปกติไม่มีใครกล้าเลยนะ แต่อันนี้สามร้อยนะสามร้อยเก็บเอ้ยห้าสิบนี่หว่านี้ อ๋อติดติดเอ้า
ของเราตีตั้งแต่เก้าตัว
แตก
One hour later.
ไปนะทุกคนก็เหลือสองคนอะเล่นไปเล่นมา งง มีคนตีผมนะคนนึง ต้องช่วยเพื่อน
มีที่เป็นที่มาครับ
ไป
โอ้ยเหี้ยตก
ยิงเข้าไปไหนเฮ้ยงงแล้ว นี่สี่พันใหม่นะเฮ้ย
มีแผนแผนสอง
แล้วสี่พันเออไม่ปรับทุกเออไม่ปรับทุกโปรนะครับ
ยิงกูกะ
มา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 
สามร้อยแตกไอ้เหี้ย
สามร้อย
น้ำนี้ใช่ไหมนะ
สามร้อย
สามร้อยเหรอ
มึงได้ตัวรีเจนแล้ว
สามร้อยแต่เกินร้อยไม่สัตว์
ได้ตัวรีเจนแล้วนะ
นายพันนายพันนาย
ไปที่ไหนวะ
มาดิ ขอรถตึง
วะเดี๋ยวมึงเอาวะ
โดดโดดโดดพี่พี่ไม่ไหวโดดไม่ไหวโดดไม่ไหว
ๆขอรถตึง
หวาน
ๆนี่หายไปเลยเฮ้ยตีโกโจไปไอ้ไมเฮ้ยไมไมเนม
โกโจโกโจใช้ไก่นะ
โหล ไอ้โหลตีมันยี่สิบสอง
สวย โกโจขึ้นมาโกโจ ไปไปโอ้ยอย่างเงี้ยแหละมันเออตีน้อยมันกว่าเยอะผมบอกเลย โกโจขึ้นมาดิ เอาหายไปไหนวะ
ว้าแม่งไปยืนวัดแต่เขาเฉยเลย
เขาน่าจะรอรวบนะดาดฟ้าไปทำอะไรอ่ะ <laughs> มันอยู่ดาดฟ้าแล้วน่าจะสองตัว
กูกลัวแตกไปไอ้เหี้ย
โอ้
โ
เมฆก็พาที่นั่นขึ้นมาดิ
ไปไปไป
เมฆที่เบอร์
เขาน่าจะรอรวบแล้วแหละ อันนี้อาจจะเป็นสาย
กูหลุด
อาจจะเป็นสาย
คนรู้เรื่องปะ
มันรวบเพื่อนเรื่องวะ
ไหนวะมันอยู่ไหนไม่มีใครระเบิด
นี่นี่ใครเนี่ยเอ้า
มีของไหมเนี่ยเหรอ
ไหนวะ เฮ้ยอยู่ข้างหลังเรา
โหลโหลตีเลขยี่สิบสองเลย
ด้านหลัง
เอา
ไอ้โหลตีเลขยี่สิบสามเลยดิ
เดี๋ยวขอนี้ก่อนนะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ต้องช่วยเพื่อนนะครับ อย่าปิดเพื่อนกูอย่าปิดเพื่อนกู
ปิดห้องไม่ได้นั่งปิด
<laughs>
ไอ้ซัด
จะได้ไม่รู้ไปก่อน เหรอ โกโจกู โอ้ยังมันอ่ะผมบอกเลยเมื่อกี้เอ้ยแต่เพื่อนเอ้ยมึงรอดได้ไงวะกูถามจริงเลย เอ้ยเหมือนคนนี้ คนนี้ป่ะที่ตี้กับผมแรกๆอ่ะผมจำได้นะ
ตอนแรกกูก็ว่าใครว่า
หนีดีกว่าตรงนี้โดนปิด
เฮ้ยมึงทำอะไรไอ้หนุ่ม
<laughs> เอ้า
ไอ้หนุ่มทำอะไรโอ๊ย
พวกโกโจโดนรวบ
ยี่มันมีของอีจัดทำทำตัวเป็นไก่นะมึงอ่ะ
<laughs> กูเห็นมึงกูเห็นมึง
หน้ากูบิ๊ก
คุยกันได้คุยกันได้อ่ะ
เหมือนจะโดน เอ๊ะเราปิดเหรอเอ๊ะเอ๊ะ โกโจกูวิ่งเป็นไก่เลยอ่ะ
แตกหนึ่ง
ใครตีหอมมีจะถามชื่อเลย
แตก
ที่มาที่มา อ้าวแล้วกูรับที่ใครเนี่ยโอ้
โกโจกูวิ่งเป็นไก่เลย ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะ
ไม่บอก
แล้วกูรับที่ใคร
เอ็งคือจะแหกปาก
อ๋อน่าจะเปลี่ยนตัวมานะไอคนนั้นอะไอไมไมเนมอะ
วางวางสามร้อยเยอะแล้ววาง
ครับ
วางวางสามร้อยช่วยแล้ววาง
สวยสวยสวย
พี่อาร์นะวางสามร้อยไปยิงด้วยพี่
ได้เลยครับสวยมาก
ไอ้วามึงเล่นปืนพันห้าเนี่ยนะวา
ไหนวะเป็นไงขอซึนามิก่อน
ไอ้วา
ได้เลยไม่มีปัญหา
ไม่ให้มันทำเองเหรอสี่พันมันแตกไปแล้ว
มัน
พี่มา
ปืนสองพันไงมันดีกว่า
เฮ้ยหนีดีกว่า
บิ๊กหน้ากูบิ๊ก
หนีดีกว่า
ตีเล่นสี่พันครับ
เลขอะไรเลขอะไร
ตีเล่นสี่พัน
ไหนวะขอขอดูเลข
โลครับผัดตีเล่นพัน
ไอ้นี่ก่อนนะ
ไอ้อย่าออกมานะมันมีตรงนี้สอง
ไหนวะ
ไอ้โกโจ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
มีตรงนี้สองตัวมีตรง
เฮ้ยเมื่อไหร่เลขสิบแปดจะดิดออกมาเนี่ยเฮ้ย
อย่าเดินมาอย่าเดิน
เอาสงสัย
มามันซุ่มอยู่มันซุ่ม
พี่พี่ผมที่อยู่เขาดีกว่า
ไหนวะสรุปเขาอยู่ที่ใครวะ
สามสามตัววะ วางตรง
ไหนพี่อาร์นะเอาไหมผม
เอาเดียวที่
ยี่สิบนัด
ตี
มามา ดูกันว่าเราจะโดนรวบหรือเปล่า ครับ เล่นยากมาก
เหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้สงสัย จะรวบกันซะแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผมเล่นสามร้อย
เออสวย เดี๋ยวลองขึ้นเนี้ยอาจจะตายนะ ครับ
อาร์นะขึ้นมาแล้วอาร์นะขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาตอนไหนมึงบอกกูเลยวะ
มา ใบแดงน่าจะขึ้นได้อยู่นะครับแต่ว่าต้องระวังโดนปิดด้วยนะ
ฟ้าเปล่าวะกูเสียวอ่ะ
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
โอเคสรุปว่าไอ้นั่นทรยศเราจบเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะ โอ้
ไม่ตรงเหี้ย
เอามารวมกันซะแล้วตอนแรกตีกัน เอาไงดีทุกคน
เอาเดียวดิตัวเดียวตัวเดียวสี่พันตัวเดียวชั้นแรกชั้นแรก
เฮ้ยเสียงคุ้น
ฉันลอยฉันลอย
เอาเดียวเดียวดิ
ช้ารักเธอเพื่อนช้ารักเธอ
ไอ้เหี้ยมันอยู่บนหัวกูมาแล้วมาแล้ว
หนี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 
เป็นไรเนี่ยเต้นไม่ได้
ไป เขาเรียกว่าหลอกให้ไปไอ้นี่นะครับ
มีสามร้อยเจ็ด
มันอยู่ไหนวะ
หนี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  หนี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 
เสือกพ่อหรือโดดถีบ
เดี๋ยวโดนปิดอะชิบหายนะโดนปิดคือเราตายเลยนะครับ
โกโจขึ้นดิ
เสือก
ชั้นแรกชั้นแรกชั้นแรก
เหี้ย
ไอ้อาซูจิมันอยู่ไหนวะ
กูไม่ฟังมึงมึงเป็นใครมาถาม
เฮ้ย จะถามหาอะไรตั้งมา
คือมึงรออะไร
เฮ้ยได้กันเล่นหน้าไม้นะ มาดิ
เอามาไหน
งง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 
แหมระวังไอ้ว่าเอา
อิ๊ว เอาโดดกันหมดโดดกันหมด
หลัวชนะ
เอา
ชนะจะได้คิดนะครับ
อ๋อตกไอ้เหี้ยเฮ้ย ผมว่าไม่ได้บวกซึ่งหน้าสักทีนะ
ไปแล้ว
ถ้าบวกอะเดี๋ยวชิบหายเอา เฮ้ยเอ๊เห็นข้างหลังเห็นข้างหลัง
อินอินอินมาหากูบนหัวมึงอ่ะอิน
ไหนไหนไหน
ไอเวฟ
หนีดิครับ
มั่นใจ
ไอเวฟ
โอ้โห
อินอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้วะอะไรวะ
ครับ
ท่านจอมราชาเวฟ
เฮ้ยไม่มีทางตายอ่ะ
เฮ้ยเสียงใครอ่ะเฮ้ย
ตัวความมึงวิ่งไว
เอ้าตัวสั่งทำพิเศษ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วราชาเวฟราชาเวฟราชาเวฟครับ
มันรอ
ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้า
ใครวะเนี่ยเฮ้ย ยืนทำอะไรครับราชาเวฟ
ทำอะไรอ่ะ
อย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะพูดเยอะไปบ้าง
ไอโกโจมาขึ้นตึกเล็กดิ
ยืนรอดูของครับ
ไอโกโจมาขึ้นตึกเล็กดิโกโจ
บิ๊กนะเต็มเลยบิ๊กใครวะ
กูเป็นคนให้กำเนิดให้ก่อน
เราอยู่อย่างงี้ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าแต่ละรอบที่บวกก็คือ น่าจะ ชิบหายอ่ะ
ขึ้นไปกูตายฟรีป่ะ
ไปไปไปวิ่งต่อครับ
เล่นอื่นดีกว่าเว้ย ตายฟรีเว้ย
น่าจะอยู่ข้างล่างกันหรือเปล่า มันบวกกันอยู่นะ ไม่ใช่ยิงไม่โดนไอสัตว์เอ้ย หาหาหาก่อนนะครับ หาที่ชอบที่ชอบก่อนตอนนี้ ไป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 เอ้าโกโจกูดับเลย ดับอนาถ
เฮ้ยมันใจได้ใจได้ใจได้
หาก่อน ต้องหาตัวนะ
อินชั้นห้าอินใครกูใคร
หายไปแล้ว
วัดแม่งเลย
วัดก็ตายดิกูอ่ะ
กูแตกแน่กูไม่ขึ้นดีกว่า
หนีหนีหนีเอ้าตกไปแล้ว เอา โดนไหม
มีตัวเมลีโอดัน
แม่
แม่เวฟอะ
ครับ อุ้ยอุ้ยล่วงเลยอย่างงี้โอเคก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้จะมีคลิปอะไรต่อไปนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์แนวนี้นะต้องพกพวกมาด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย